ที่นี่
ที่นี่
สวนประสานรักมุกดาหาร
โชว์หน่อยครับท่านผู้ว่ายกโชว์หน่อยฮะ
โอ้โหแปดเลย
เฮ้ ส่วนแรกที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ มีทุเรียนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะครับ แล้วก็วันนี้ได้มาตัดทุเรียนเป็นลูกแรกนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสชิมแล้วจริงๆนะครับ รสชาติหวานมันกรอบนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคุณภาพของเราเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับ
ยังสุดฤทธิ์เลยอะเรื่องน้ำเนี่ย
ครับ ก็ต้องแบ่งกันเพราะว่ามีความต้องการน้ำค่อนข้างเยอะเนื่องจากมีเกษตรกร
คือถ้าถ้าขาดเลยนะทุเรียนไปไม่รอด
ครับ
ตายแน่นอน นะปีนี้ ทางชลประทานได้ช่วยเนี่ย
ครับ
โอ้โหขอบพระคุณอย่างสูงเลย ถ้าไม่มีน้ำของ โครงการพระราชดำริอ่างเก็บน้ำห้วยฮูเนี่ยปีนี้ทุเรียนผมตายหมด
โซเชียลนะครับต่างๆว่าดงหลวงนะครับมีสวนทุเรียน เรียบ แล้วก็ท่านเกษตรอำเภอดงหลวงครับ
สบายขึ้นเยอะเลยนะ แล้วสมัยก่อนเขาไม่ได้บอก
ตรงตามวัตถุประสงค์ของ สมาคมแม่บ้านมหาดไทย
ท่านผู้ว่า
ฝีมือ ฝีมือท่านผู้ว่า
ชิมพร้อมกันค่ะ
ครับ one two three อ้าว
หวานมันหวานมัน รสติดเรียนน้อยมาก